เหตุการณ์ต่อไปมีกล้องจับภาพได้เหมือนกันกับพฤติกรรมของโจรรายนี้ที่ได้ฉายาว่าโจรสไปเดอร์แมนไปดูพฤติกรรมกันค่ะ นี่นะคะกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากจับภาพได้แล้วค่ะที่บอกโจรสไปเดอร์แมนก็คือห้อยโหนโจรทะยานจากฝ้าเพดานลงสู่พื้นดินแบบนี้เลยง่ายดายมากๆนะคะแต่งตัวมิดชิดปิดหน้าด้วยแมสอำพรางไว้คนร้ายรายนี้อายุประมาณ 30-35 ปีถือมีดมาด้วยเล่มหนึ่งเข้ามาได้เสร็จก็เดินค้นตามจุดต่างๆในร้านอย่างสบายใจพุ่งเป้าไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงินเลยค่ะแล้วก็ได้เงินสดไป500 บาทก่อเหตุอยู่3 นาทีก็รีบหลบหนีไปนะคะตำรวจไปตรวจสอบเลยเราเห็นแต่ภาพด้านล่างใช่ไหมคะอยากจะรู้คนร้ายกระโดดลงมาได้ยังไงให้ดูภาพเลยนะคะเจ้าหน้าที่ไปดูก็คือนี่คนร้ายมาจากทางด้านบนก็คือใช้วิธีทุบฝ้าเพดานที่ร้านจนทะลุเป็นรูขนาดใหญ่ก่อนจะโดดลงมาแล้วมุดไปขโมยของในร้านนี้จากนั้นก็มุดตัวออกทางรูเดิมที่ด้านบนแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วพ่อค้าแม่ค้ามาช่วยกันฟ้องเลยบอกว่าตอนนี้ที่ตลาดมีโจรอาละวาดอยู่บ่อยๆนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่แต่คนร้ายจะมีพฤติกรรมขโมยทุกอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งผักสดไก่สดของกินของใช้หรือขาเหล็กที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเอาไว้ตั้งร่มแบบนี้ค่ะคนร้ายก็เอาไปด้วยนะคะขนาดมัดโซ่ล็อกกุญแจไว้ก็ยังหายตอนนี้ผู้เสียหายเขาเหนื่อยใจและหวาดผวาต้องหาวิธีการป้องกันทรัพย์สินของตัวเองเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนต่างด้าวซึ่งที่นี่เนี่ยมีพื้นที่ติดชายแดนชาวต่างด้าวเยอะก็อาจจะมีการเข้ามาก่อเหตุแบบนี้ได้หลังจากนี้จะเร่งติดตามคนร้ายต่อไปค่ะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้